กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บกระเทียมป่าอีกแล้วทุกคนพี่ มาหวดนี่กำลังงามเลยจ้ะพุ่นเห็นบ่มามามาเก็บจ้ะ กำลังงามเลยพี่น้องซำนี่ งวดก่อนมามันยังเป็นตอน้อยๆจ้ะแล้วก็ขี้ดินกระหลายพี่น้อง ขี้ดินกระหลายล้างมาจากน้ำว่าซั่น มี FC หรือว่าคนที่เพิ่นอยากเข้ามาเบิ่งเนาะเพิ่นถาม เสียเวลาดูว่าซั่นไม่บอกเลยว่ามัน เกิดตรงไหนตรงไหนว่าซั่นป่าอะไรว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นบอกอันนี้ ก็สิตอบในคอมเมนต์นี่เด้อพี่น้อง มันเกิดอยู่อันป่ามิชวันพี่น้อง หรือป่าเบญจวรรณบ้านเราทุกคน ที่แปลยายหวีเข้าไปอ่านในหนังสือเบิ่งเนาะ ยายหวีแปลมาแล้วนะ เนี่ยจ้า อยู่อันนากันวันภาษาเยอรมันเนาะเพิ่นสิแปลว่า ไอ้อะไรนะไอ้ต้นสนจ้าทุกคนแปลเป็นภาษาไทยเนาะ จ้าอันนี้ไทยนะทุกคนถ้าแปลเป็นภาษาออกมาแล้วเนาะ มันจะเกิดที่นี่แหละจ้า เพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกพี่น้องเพิ่นบ่แม่นว่า สิเก็บทีเดียวเนาะ เพิ่นก็ไปเบิ่งช่องอื่นมาคือกันสิเพิ่นก็อยากเว้า คอมเมนต์ได้ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ขอบคุณเขาที่เขามาดูเรานั่นแหละ ไปลวกอ่อนๆแซ่บๆทุกคน กินกับป่นกับแจ่ว งามๆพี่น้อง อ่อนๆพี่น้อง อ่อนๆงามๆเลยจ้ะ ลวกหวานพี่น้อง ตัวต่อทั้งนี้ยายหวีเก็บไปอันงวดก่อนพุ่นจ้ะ ตั้งแต่เดือน ปลายเดือนมกราจ้ะ เออปลายเดือนกุมภาพี่น้องขออภัยจ้ะ งามค่ะ เดียเดีย I think for last time here dear เข้ามาเนาะ Schön grün. Vier auch da dir.
Das kann
Hä?
There's viele. Irgendwo.
Hier, gebutet แล้วเดีย gebutet.
Yeah.
นี่
No, I haven't seen any. I haven't seen any young.
ออกดอกแล้วก็มีทุกคนเห็นบ่นี่ขนาดบ่ทันได้ปลงวันใดเด้อจ้ะนี่เพิ่นเตรียมจะออกดอกเด้อจ้ะเกิดอยู่มอดพี่น้องอันนี้ I not want fear Erde, weißt du dir? Das ist last time I cooking and I must Sophie and Sophia and sauber machen. เอาไปงวดก้อนขี้ดินหลายนะพี่น้องล้างทำความสะอาดยากจ้ะอันนี้ก็อ่อนๆงามๆพี่น้องรุ่นสี่ยาวีเก็บไปงวดก่อนจ้ะนี่บ่ค่อยมีขี้ดินหลายปานใดงวดนี้ทุกคนห้อยที่ตัดไปก็อันเกิดขึ้นมาอีกจ้ะเพราะหัวมันอยู่ใต้ดินเนาะทุกคนเนาะมีกวางป่ากระต่ายป่ามากินจ้ะทุกคนพุ่นพี่น้องเบิ่งจ้าพุ่นเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปเลยจ้าพุ่นมาจ้างามค่ะโอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ๊ะตรงกระเทียมพี่น้องปีดอกมันพร้อมสิออกแล้วทุกคน
Slowly.
ถือกล้องมือเดียวเลยทุกคนอย่าว่าให้วีเลย มันสั่นพี่น้องก็สิวินหัวอีกจ้ะ They look like I cut last time or the lay กาแฟเซียนเฮียเดีย
Possible.
อือ
Maybe.
นะเฟียละคักขี้เลเดีย
Ja.
เออ ขี้กวางหลายพี่น้อง เพิ่นมาหากินเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มงามๆพี่น้อง ซ้ำจะกินซื้อเยอะแยะพี่น้องกันบ่เฮ้ยเต็มเลยจ้ะ เยอะแยะ พี่ออกไปอาทิตย์นี้ก็สิกินกระเทียม ป่าจ้ะทุกคนผัก แล้วก็มีบรอกโคลีซูกินี่เนี่ยนะจ้ะทุกคน ของฟรีเนาะทุกคนเนาะ เขาก็มาเก็บเอา ผักป่าตามฤดูกาลจ้ะ พี่ตัดทิ้งไว้ทิ้งไว้แล้วก็ สั้นอันนี้มันออกจ้ะทุกคน สั้นใบไม้ออกเก็บออกที่หลัง เต็มจ้ะทุกคน การยาวๆ พี่น้องบ่ เต็มเลยกำลังออก เต็มเลยจ้ะ มองลงไปยากๆ จะมีกระตัดออกที่หลังทุกคน ถ่ายพี่น้องปองไปเบิ่งเนาะ พี่จ้ะ พี่อันนี้กำลังออกพี่น้อง โผล่ขึ้นเต็มพุ่นกำลังโผล่พี่น้อง มันจะขึ้นไปฮอดพุ่นเลยได้อจ้านี่ ขึ้นไปฮอดเทิงตีนเทิงอันปลายเขาพี่ นี่ทางยางอยู่เลาะนี่จ้า แล้วมันก็สิทางยางเนาะ มันก็สิลงมาสิเป็นเขาเอียงลงมาจ้าทุกคน มาฮอดแอ่งน้ำพูนยาวไปพุ่นเบิด พ่อใหญ่เดลิกวักมือไวๆอยู่พุ่นแสงสิมาทางนี้ทุกคนก็สิเห็นเงายายหวีจังซี่จ้ะ เมื่อกี้ยายหวีถ่ายขึ้นมาย้อนแสงขึ้นมาจ้ะ งามคักเนาะพี่น้องเนาะอู้สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย สะอ่อนจ้ะ มันถึกน้ำมึงนี่ งามคัก เขานี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง เขานี่แม่นกระเทียมป่าหมดเลยจ้ะ Smell good ไหม dear? In England hat auch. จะมีทำ
English name is.
มีไหมเธอ
I don't know what the English name is.
Wild garlic นี่ dear.
Yeah, it would be, yeah.
I see the Thai lady in one in England, she go picking out about ich weiß nicht wo dear. จะวีเห็นผู้หญิงที่เพิ่นไทยเพิ่นอยู่อังกฤษ เห็นเพิ่นไปเก็บอยู่พ่อใหญ่เดลีกแล้วอยู่ประเทศอังกฤษจ้ะ เยอรมัน Bärlauch โพดโพนะพี่น้อง I think genug แล้ว dear. Genug แล้วเฟียแล้ว คนดอยบางคนเขาเจ้าบ่กล้ากินนะพี่น้องพี่น้องเบิ่งพุ่น เห็นบ่เป็นจุ่มเขียวๆนั่นแม่นหมดทุกคน จุ่มเขียวๆแม่นหมดจ้ะ Genug แล้วนะเดียวนะ ได้บีพอแล้วแม่ทุกคน มันหลายเอาไปทิมซื่อๆจ้ะ พี่กระเมียนพี่น้อง มาเด้อมาเก็บกระเทียมปาล์มยายหวีจ้ะเดี๋ยวโมเมนต์เดี๋ยวจะคอมเวีย พี่กำลังขึ้นจ้ะ นี่กำลังขึ้น เต็มจ้าพี่น้อง อยู่ติดกับบักเนี่ย กับลำธารน้อยๆพี่คน เต็มเลย เขาลูกนี่มีแต่อันกระเทียมป่าพี่น้องนี่ จ้า เดี๋ยวพี่พอแล้ว เราก็ไม่ได้เอาไปเยอะแยะ เดี๋ยวจักหน่อยเขาเจ้าก็มาเก็บเต็มเลยพี่น้อง งามจ้ะ วีไทยทุกคนเมืองเนื้อบรรยากาศป่าทุกคนพอแล้วจ้ะ เต็มเลยจ้ะพี่ กวางมากินจ้ะ กวางป่ากวางยังมากินพี่น้อง แม่นหมดพี่น้องเห็นบ่ ปวดโพเนาะ หลายพี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง มากดไลค์กดแชร์อย่าบีน้ำเนื้อฟรีเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะทุกคน